อ่าละครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะฮะนี่อยู่เกม The Battle Cat เองโอ้โห ห่างหายกันไปนานเลยในสุดตอนนี้ Battle Cat ก็มีอัปเดตใหม่แล้วกับด่าน Temptation Rhapsody หรือก็คือด่านสำหรับการปลดร่างจริงแมว Pied Piper ที่เราทำไว้มานานมาแล้วนะครับ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ถือโอกาสเอาของเก่าเนี่ยมารวมกับของใหม่ให้กลายเป็นครบในคลิปเดียวไปเลยเพื่อความง่ายนะครับผมนะ ซึ่งคนไหนที่ปลดแมว Pied Piper ไปแล้วเนี่ยก็ข้าม time stamp ไปดูเวลาที่ปลด True Form ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ โอเค ไปไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โดยที่ด่าน Temptation Symphony เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเล่นอาคูเรียมด้วยเพื่อปลด level cap ของแมวนะครับผม ซึ่งตอนนี้ level cap ของผมอยู่ที่ สามสิบเก้า หมายความว่าไม่ว่าแมวตัวไหนก็ตามที่ level cap มันเกิน สามสิบเก้า เนี่ย มันจะถูกปรับลงมาให้เหลือแค่ สามสิบเก้า เท่านั้นนะครับผม ยิ่งเราเคลียร์อาคูเรียมมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ level cap ตรงนี้สูงขึ้นนะครับผม โดยตัวเจาะโล่สำคัญของผมในตี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือลิลินใครที่อัพ talent เจาะโล่แบบเต็มนะครับ แล้วก็ตัวอาคูรีเสิร์ชนะครับ ตัวถือป้ายนี่แหละอ๋อแล้วก็อย่าลืมเอาแมวกัน wave ไปด้วยนะครับ อย่าง Octopus Cat เพราะว่าบอสเนี่ยมันตี wave นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมเอากล่องสมบัติไปด้วยนะ เพราะด่านนี้มันไม่ได้การันตีแมว drop นะครับผม ซึ่งด่านนี้เนี่ยความยากง่ายอยู่ที่ว่าคุณเจาะโล่ได้หรือเปล่านะครับผมนะ ถ้าเกิดคุณเจาะโล่ไม่ได้เนี่ยด่านนี้แม่งยากมากนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดคุณเจาะโล่ได้เนี่ยแป๊บเดียวตัวอ่า Possessed Empress เนี่ยแป๊บเดียวก็ตายนะครับผมนะ โอเคน้องมาแล้วนะครับผม ซึ่งอ่าแมวก้อนหินเนี่ยผมแนะนำนะมันช่วยได้มากๆนะครับผมนะเอาไปกันได้แล้วก็ไปดักน้องได้นะครับผมนะ โอเค ซึ่งตัวน้องเนี่ยเวลาตีมาเนี่ยมันจะมี wave ซึ่งระยะ wave เนี่ยไกลมากนะครับผมนะถ้าเกิดไม่มีตัวดูด wave มาเนี่ยคือแมวเราจะ slow จนเข้าไปตีไม่ได้นะครับผมนะ โอเค ต้องระวังเอาไว้นะครับผมเพราะแรงด้วยนะ wave นี่อย่างเห็นอย่างนี้นี่แรงมากนะฮะและน้องก็โล่หนามากนะครับผมนะเพราะนั้นคือต้องเจาะโล่ให้แตกก่อนอุ้ยลืมปล่อยแมวปลาหมึกโอ้โหโดน wave กันไปเยี่ยมเลยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเซิร์กโอเคสวยมากลิลินนะมาเจาะโล่น้องให้ได้ก็พอนะครับผมอุ้ยตีโอ้โหไม่โดนไม่โดน Empress นะเคยต้องเข้าไปอีกนิดนึงได้ได้ได้ปล่อยไปเอ้ยสวยโอเคไปครับถ้าเกิดว่าเข้าตัวได้นี่คือแบบได้แล้วโอเคดันไปฮะสวยมากสวยมากอุ้ยโอ้โหทาเวตโบแรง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 ถ้าเป็นไปได้ใช้แมวหินมาคอยกันให้นะครับช่วยนะโอ้ตายกันไว้อุ้ยเอาละเอาละแย่ละโอ้ยตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห wave มาแรงมาไกลด้วยโอเคตังมาตังมาก่อนแคนแคนตีเอ้ยสวยมากเยี่ยมฮะได้ตังได้ตังเคาะหน้าไปสวยเด้งครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาจริงอะตัวน้องอะเด้งง่ายมากนะถ้าเกิดว่าเจาะโล่แล้วนะครับผมนะโอเคอ่ะคุณเสิร์ชสวยโล่แตกครับโล่แตกเร็วมากนะผมบอกเลยแนะนำนะถ้าเอามาเอาร่างสามมานะช่วยได้มากเลยนะโอเคครับอุ้ยโอเคไม่เป็นไรได้รอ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 ได้ครับคือแมวรถไฟเนี่ยสามารถแบบไปเคาะแล้วมันเด้งได้พอดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเจาะโล่ได้นะเปิดโล่ได้นี่คือแบบเข้าได้เลยนะครับโอเคเจาะไปเจาะสวยเรียบร้อยฮะโล่แตกรอบครับมาใครมา ดันไปโอเคขัดจังหวะครับเพราะน้องกว่าจะตีนานอยู่นะ อุ้ยโอ้โหโอ้ใครอดตีโถ่เอ้ย โอเคดู wave ดู wave อุ้ยยังโดนลูกหลง คือถ้าเกิดว่าตัวแมวกัน wave ตายคือเรายังโดนผล wave อยู่นะฮะอันนี้ก็ลำบากหน่อยยิงไม่ไงสวยครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาเว้ย เฮ้ยโอ้ดันสุดแล้วอย่างนี้สบายแล้ว เรียบร้อยโอ้โหอุ้ยโล่แตกรัวๆโล่แตกรัวๆเยี่ยมมาก โอ้โหตัวแบบอาคูริเซอร์แม่งทำงานดีโคตรเลยทุกคนเลย เอาเว้ยเอาเว้ย มาฮะนี่คือสุดขอบแล้วเรียบร้อยโล่แตกอุ้ยมี Shadow Boxer ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันไว้กันไว้กันไว้ เอ้ยโล่แตก มามาปล่อยแมวหินไว้เคาะ ไปครับใครเรียบร้อย <laughs> น้องตาย โอ้โห ถือว่าเราเลเวลสูงแล้วด้วยนะนะสามเก้านะครับแล้วก็ unit ก็ค่อนข้างเฉพาะทางพอสมควรนะ โอเค ทางนี้สบายแล้วชนะแล้วนะครับผมโอ้ยจริงคือถ้าไม่มีตัวเจาะโล่จะยากกว่านี้แบบโคตรๆเลยนะครับผมนะโอเคเรียบร้อยเคลียร์แล้วครับผมได้แมวรางวัลมาแล้วด้วยซึ่งก็ได้เป็นแมวเป่าปีหรือ Pied Piper มานั่นเองนะครับโดยตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ weaken อาคุแล้วก็เจาะโล่ได้แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัดมา สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ด่าน True Form ก็มาแล้วนะโดยที่เงื่อนไขของด่านนี้ก็คือเราใช้ได้แค่แมว special และ Uber นะครับอันนี้บอกตามตรงนะไอ้ special เนี่ยอันนี้ยากนะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราเล่นด่านปลดแมวมาส่วนใหญ่แมวมักจะเป็น rare นะครับผมอันเนี้ยพอเป็น special unit มันเลยจำกัดมากๆเลยทีเดียวแหละอ่ะซึ่งนี่เป็นตี้ที่ผมใช้สู้นะครับผมก็จะมี ดี วาย ไคอันนี้เนี่ยผมก็จะอัพ Talent Shield Piercing นะครับซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสเจาะโล่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมทำ damage แบบทะลุโล่เลยเนี่ยแหละแล้วก็มีกัน wave สิบ เลยนะครับเพราะว่าตัวบอสเนี่ยตี wave นะนอกจากนี้ใครผมยังมีอัพ Ultra Talent Target อาคุด้วยนะครับซึ่งผลถึกมากขึ้นเนี่ยจะมีผลกับอาคุด้วยนั่นเองแล้วก็มีกัน curse แล้วก็เพิ่มเลือดอีกนิดนึงนะครับยังอัพไม่เต็มนะเพราะว่า เอ็น พี แม่งหมดแล้วอ่ะส่วนแคตตาซอรัสกับริวโมฮอคเนี่ยอันนี้เป็น combo ลด cooldown แมว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยตัวริวโมฮอคเองก็ยังมี talent กัน wave ด้วยซึ่งเผื่อลืมไปแล้วแต่ว่าบอสเนี่ยมันตี wave นะครับผมมีไว้เนี่ยก็ดีนะครับตัวต่อมาเป็นแคคตัสแคทนะอันนี้ก็จะ strong กับอาคุนะครับเขาเป็นทั้งตัวตีแล้วก็ตัวกันนั่นเองถัดมาเป็นกาโต้มีโก้นะอันนี้ผมอัพ talent immune surge นะครับแต่คุณไม่ต้องเอามันไปก็ได้เพราะว่าด่านเนี้ยมันไม่มีตัวที่ตี surge เลยผมเอามาใส่เพื่อให้เป็น meat shield เฉยๆนะครับสองตัวต่อมามุสชิกับบามูเนี่ยจริงๆมันว่างนะครับแต่ว่าผมใส่มาเผื่อเสริม damage นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ถ้ามี Uber ที่กัน wave หรือตีอาคุแรงๆเนี่ยก็เปลี่ยนมาใส่ได้เลยนะครับถัดมาเป็นลิลินนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับเจาะโล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม strong กับอาคุอีกตัวต่อมาริวคิงดากอนอันนี้ถือว่าผมหยิบมาพลาดนะเพราะว่าบอสมันตี wave ไม่ใช่ surge นะครับก็เลยได้แค่หยิบมาทำ damage ช่วงต้นๆนะถ้าเกิดมีตัวอื่นดีกว่าก็เปลี่ยนได้เลยนะและตัวสุดท้ายซูเปอร์คาร์แคทนะครับเจ้านี่เนี่ยจะสามารถเจาะโล่แล้วก็ barrier ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าต้อง timing ดีมากนะครับเพราะว่ามันตายง่ายมากแต่ก็ตีแรงมากเช่นกันโอเคกดกระเป๋าตังค์ max แล้วไปเลยดีกว่าครับผม let's go มา โอเค เออใช่ อันนี้ผมอาจจะลืมบอกไปนะครับ แต่ว่าด่านนี้เนี่ย มันมีตัวอาคูอัลเตอร์ด้วยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเคลียร์อาคูเรียมนะ เพื่อให้ปลด level cap แมวเรานะครับ ไม่งั้นสู้ยากเหมือนกัน โอเค มาแล้วฮะ Possess Empress นะครับ เอาเว้ย ผมว่ามันจะยากตรงการ timing ไอตัวเจาะโล่ดีๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเจาะโล่โล่หนามากนะ โล่เจ้าหญิงหนามาก แล้วเจ้าหญิงเด้งได้หลายครั้งมากนะครับ ต้องแบบเซียนๆหน่อย อุ้ยเนี่ยนั่นไง คนเซียนแม่งแตกไปแล้วเรียบร้อยเลย อ๋อใช่โบบอสแม่งมีตีทั้ง wave มีทั้ง slow โอเค เอ้ยแต่ยังดีใครผมอะมีกัน slow เว้ย ถึงจะขั้นเดียวก็เหอะ อ่ะ เออ เรียบร้อยติดเลย อ่ะไม่เป็นไร ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ เราอัพ talent กัน wave มาแล้วนะ ถึงจะไม่ immune ก็เหอะ แต่ก็พอได้อยู่ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยอาคุคาริล่ามา เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ ต้องรีบฆ่ามันให้เร็วที่สุด นี่ไงยิงหน้าโยก โอเคลิลินมาฮะ มามาลิลิน strong กับอาคุครับได้อยู่ รอจังหวะ รอจังหวะ เดี๋ยวรอลิงตายฮะ เดี๋ยวกดซุปเปอร์คาเอ้ยสวยจังหวะนี้โดนซุปเปอร์คาโขกโล่แตกไปไงนะบอกเลยแรงดันไปฮะ โอเคครับหนึ่งนัด อืมโอ้โหบอกเลยแรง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 จริง แรงจริง อื้อซุปเปอร์คาตาย มันใช้ยากนะฮะแต่ว่าใช้กับตัวตีช้าอย่างเงี้ยสบายเลยผมบอกเลยไอ้บามุดโนโอ้เอือบามุดแตก โอ้โห คือบามุดมันไม่มี talent แบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวมันบางอะ่ะ โดนเข้าไปทีหน้านี่บุบเลย โอเค โอเค กันไว้กันไว้ โอ้โหเอ้ยไอ้ talent กันอาคูนี่แม่งดีมากเลยนะ คือปกติใครอ่ะค่อนข้างอึดอยู่แล้วนะครับผมถึงจะไม่มี talent กันอาคูเออแต่เนี้ยมีนี่คือช่วยได้เยอะเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณโชคดีได้ฮานายาม่าจากอีเวนต์บากิก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเวลาเจอพวกตัวธาตุอื่นๆหน่อยนะ ซึ่งตอนนี้ใครที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็น่าจะพอๆกับฮานายาม่าเลยนะเอาจริงอุ้ยโอ้โหโดนมุตชีด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหจะได้ตีไหมเนี่ยโอเค โอ้โหลิลินเคลียร์ได้ครับโอ้นี่ผมไม่ได้สู้บอสตัวนี้นานมากผมลืมระยะมันไปแล้วฮะมันตีไกลมากจริง เรียบร้อยโอเคด่านเงื่อนไขครับ easy อ่ามาฮะสำหรับด่านตัวฟอร์มนะผมเปลี่ยนจากที่เดิมมานิดหน่อยนะครับก็คือเพิ่ม Bullet Train เพิ่ม Octopus Cat อันนี้เอามากัน wave บอสเลยนะครับเพื่อความง่าย Clone Cat อันนี้เป็นมิชิวาคูที่ดีมากนะครับเดินก็เร็วแถมอึดมากๆอีกด้วยตัวต่อมา Cat Can Cat นะอันนี้ผมหยิบมาเพื่อให้ได้เงินสองเท่าเวลาลาดมอนนะครับผมเพื่อให้เงินมันสะพัดหน่อยแล้วก็มานิเอเลเซอร์กับเคอเรียนะครับด่านนี้มีตัวสีแดงเอาไปด้วยนะครับส่วนป้อมปืนอันนี้ผมใช้ Bigger Bar เป็นปืน knockback นะครับโอเคไปครับ let's go โอเคมาครับ อันนี้ผมย้อนไปดูรายละเอียดบอสมานะครับบอสระยะโจมตีห้าร้อยยี่สิบเลยนะครับแถมบวก wave อีก ไม่ก็ระยะจริงๆแม่งคือถึงแนวหลังอ่ะบอกเลยคือหยิบสหายมาหน้าก็ยู่ครับเอาจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นหยิบมาก็ใช้สู้อะไรในด่านนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า พวกอาคูมันมีโล่นะฮะ โอเคโอเคมาครับ เราต้องหาตังค์ก่อนนะครับลัดตบไว้โอเคโอ้ยสวยมาก โอเคมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเว้ย เดี๋ยวอันนี้ต้องรอให้มันใกล้ใกล้บ้านนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่า เราเดินไกลอ่ะเราจะเสียเปรียบนะครับ โอเคโอเค มา อีวะนะ อืมโขกหน้าไปทีนึง โอเคได้อยู่ระยะประมาณนี้ใช้ได้ฮะ มาแล้วไอ้แคปปี้ไอ้เวน บอกเลย ไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้อันตรายมากครับตีแรงตีขี้ด้วย โอเคแต่ว่าอย่างน้อยมันตีเดียวนะครับ โอเค ห่วงแค่แคปปี้เลยเอาจริงๆ ไปตีไว้ตีไว้ตีไว้โอ้ย มันตีขี้ทีเดียวไข่กูเด้งเลยล่ะ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นใครอดทนไว้ส่งมิชิวไปล่อเท้ามันก่อน อู้ด โอ้โหใครผมตายแล้วทุกคน เลือดเหลือหนึ่งแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้โห เอ้ยด่านก่อนหน้านี้ใครแม่งยื้อโคตรนานเลยนะอันนี้โดนแคปปี้กัดไปกี่ทีแม่งดองเลย โอเคโอ้โหแคปปี้ตายเร็วเรียบร้อยมากพลังแห่งเคอเรียไงไหลน้อง อุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น โอ้ยมีมิดไนท์ดีด้วย อันนี้ไม่ดีแล้ว เอ้ยเอ้ยยังไงยังไง โอเคครับคือเราอะไม่มีตัวเจาะโล่มานะ ต้องเอา pure damage แล้วรอจนกว่า Uber เราจะออกมาครับตอนนี้ โอเคใจเย็นใจเย็นผม ค่อยๆปล่อยนะฮะ รอเข้ามาให้มันใกล้กว่านี้นิดนึงนะครับ โอเคแต่มิดไนท์ดีเนี่ยโดนใครยิงทีอะหน้าบุบเลยไม่ต้องห่วงนะฮะ ได้อยู่ โอเค มา โดน ขอหนึ่งนัดยิง นี่ยังไงเลยหน้านี่บุบไหมล่ะ โอเคโอเคโอเคได้ครับเหลือแต่อาคูอย่างนี้สบายอุ้ยมีมาสเตอร์เอด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะครับ ได้อยู่อืมบอกเลย ใครกูยิงแรงเหมือนกันเอาจริงๆ โอ้ยเฮ้ยผมว่า Possessed Empress อะใกล้ตายแล้วนะ ผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะจริงอะยิงแรงนะเนี่ยได้โอกาสตีฟรีเยอะมากนะครับ อุ้ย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  ยิง แวมก็เรียบ <laughs> เรียบร้อย โอ้น้องเอ็มเพสบินไปแล้วครับ แต่เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มาตัวเอแม่งปาดใครกูบินเลย ซึ่งจริงๆหลังจากนี้เนี่ยก็ถือว่าชนะแล้วนะครับแต่ผมอยากจะให้ดูครับคือไอ้มาเตอร์เอเนี่ยแม่ง buff มาเวอร์มากเลยคือใครผมเนี่ยเลือดหลักแสนเลยนะโดนมันปาดแป๊บเดียวแม่งเด้งอ่ะนี่แหละฮะด่านบอสที่ลูกน้องแม่งโหดกว่าโอเคเรียบร้อยชนะสักทีครับผมอย่างนานเลยอ่าบท true form Pied Piper แล้ว มาครับผมนี่ไงแล้วอีโวไปหนึ่งทีโอ้โหจากเป่าปีแม่งเป่าเครื่องเสียงแทนนี่เป็นไงโอ้โหมาเป็นดุริยางค์เลยซึ่งร่าง True Form เนี่ยที่ได้เพิ่มมาคือจะได้เป็น mini wave นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับใครรู้เนี่ยก็เสริมได้เลยนะครับผมแต่ว่าถือว่าดีกว่าเดิมมากเลยเพราะตอนแรกมันตีเดี่ยวนะอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะตีหมู่ขึ้นมาได้ก็ไม่เลวนะครับผมใช้ได้เลยแหละก็เป็นว่าคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนละกันนะถ้าเกิดคุณมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยอยากถามเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ถามได้เลยนะถ้าเกิดผมสะดวกหรือว่าคนอื่นๆที่เป็นผู้รู้สะดวกเนี่ยก็อาจจะแวะมาตอบกันให้นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปเนี่ยจะทยอยทำมาให้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะจริงๆผมยังเหลือไซโครนอีกหลายตัวเลยที่ยังทำไม่เสร็จแล้วก็ยังมีบอสหน้ากากอีกหลายตัวเลยเช่นกันนะครับมีอัดไว้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าชอบวิดีโอกดไลค์ subscribe DeathlordXD ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม